นะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ แล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
ก็ เมื่อกี้ฟังเรื่องร้ายๆกับคุณบิ๊กแล้วห่อเหี่ยวนะคุณเพชรนะฮะแต่เมื่อกี้คุณบิ๊กบอกพี่ครับถ้าไม่นับเดลต้าด้วยเนี่ยตลาดหุ้นไทยมันเหลือ
<laughs>
1,520 เองนะครับโอ้โหตายแล้วไม่นับรวมเดลต้า ไม่เป็นไรแต่คุณเพชรขอนิดหนึ่งของคุณเพชรเองเรื่องราวของทางด้านเซเป้ ยินดีด้วยนะคุณเพชร
ครับ
มีหุ้นตัวนี้แบบตลาดหุ้นตกระเนระนาดทั้งประเทศแต่ เซเป้ all time high อ่ะ
<laughs> ครับ
เชิญค่ะ
ครับ ถ้าเกิดเซเป้นี่ผมว่ากำไรที่เล่นกันในรอบนี้เนี่ยคืองบแนวโน้มของตัวไตรมาสหนึ่งนะครับ
ไงตัวนี้
ซึ่ง เชื่อว่าราคาหุ้นที่กระตุกขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็คงล้อกับทิศทางของความคาดหวังของไตรมาสหนึ่งที่ เราทำ preview แล้วนะครับ เราเชื่อว่ากำไรไตรมาสหนึ่งของเซเป้จะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบนี้ ทั้งฝั่งของตัวยอดขายที่ดีแล้วก็ในฝั่งของตัวต้นทุนนะครับ
แล้วค่ะ
ต้นทุนเนี่ยต้องบอกว่าขวดเพชรเนี่ยเพชรเรซินเนี่ยตอนนี้ราคาเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับ drop สักประมาณ 30% year on year ดังนั้นเนี่ยมันก็ได้2ขา
โอ้ต้นทุนครับ
คือยอดขายก็ดีขึ้น ฝั่งของตัวต้นทุน ขวดเนี่ยที่เป็น packaging เนี่ยก็ลดลงนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่ามีของถือต่อได้นะครับสำหรับตัว
อ่ะ
เซเป้ตัวเป้าหมายเราวางไว้ที่ 66 บาท 10 สตางค์ 66.1 นะครับ
โอ้
ปัดเศษกลมๆ
เดี๋ยวนะ
66 แล้วกันนะครับจำง่ายๆครับ
ค่ะค่ะ แล้วทำไมเซเป้ขายได้เจ้าเดียวแล้วเจ้าอื่นอย่างเช่นคาราบาวกรุ๊ปอะไรทำไมมันลดลงอะไรพวกนั้นมันลดลง
ผมบอกอย่างนี้คือ
ทำไมเครื่องดื่มตัวเดียวมันขายได้เออ
ผมบอกอย่างนี้ว่า ต้องเข้าใจก่อนครับว่าสัญญาณของ ธุรกิจเนี่ยมันต่างกัน คาราบาวก็อย่างที่เราเห็นกันก็คือ
อ่า
เป็นเครื่องดื่มในเชิงของชูกำลังเนาะแล้วก็ลิงก์กับฝั่งของตัวเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับขณะที่เซเป้เนี่ยเป็นน้ำที่เป็นทางด้านของตัว
อืม
beauty drink นะครับและตัวที่ทำเป็นแชมเปี้ยนเลย product champion ของเขาคือโมกุโมกุคือน้ำผลไม้ที่ใส่วุ้นมะพร้าวซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่การทำเป็นการทำแบรนด์เมืองนอกนะครับส่งออกสักประมาณ 80% นะครับไปยังตลาดที่เติบโตมากๆก็คืออย่างเช่นฟิลิปปินส์อินโดเกาหลีนะครับขณะที่ตอนนี้เริ่มเป็น ramp ในฝั่งของตัวยุโรปมากขึ้นก็ทำให้สัญญาณของตัวยอดขายเนี่ยปังขึ้นมาแล้วก็บวกกับ gimmick key หนึ่งก็คือในช่วงของไตรมาสหนึ่งที่เราจำกันได้เนี่ยมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวของตัวเดือนรอมฎอนนะครับจากเดิมที่ย้อนไปรอบที่แล้วเนี่ยรอมฎอนมันจะอยู่โซนสักประมาณ พฤษภาแต่รอบนี้ปีนี้เนี่ยสัญญาของรอมฎอนเนี่ยเลื่อนขึ้นมาอยู่ในโซนสักประมาณเดือนมีนานะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มันคาบเกี่ยวในช่วงของ quarter หนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนเวลาชาวมุสลิมที่เข้าสู่เทศกาลรอมฎอนเนี่ยจะเห็นว่าอาจจะต้องกินน้ำอะไรต่างๆเนี่ยที่เพิ่มกำลังนิดนึงนะครับ ในช่วงเทศกาลถือศีลอดเนี่ยดังนั้นเนี่ยน้ำหวานๆเนี่ยก็เป็นอีก key หนึ่งที่ช่วยกระตุก้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้
โอ
quarter หนึ่งรอบนี้ ก็ซัปเป้เนี่ยค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเพราะเขามีตลาดอินโดนะครับ
โอ้ค่ะแล้วเขาไม่โดนเรื่องภาษีที่ว่าหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มตัวอื่นลงภาษีน้ำตาลเขาไม่ตกใจเหรอตัวอื่นก็ตกใจหมดเลยนะ
น้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาล ไม่ ใช่ ตัวที่ตกใจ มากๆเนี่ยต้องเป็นตัวที่มีจังหวะในการปรับสูตรน้ำตาลกลับขึ้นมาซึ่งตัวที่โดนมากสุดผมว่า
ค่ะ เครื่องดื่มน้ำตาล
CBG มีช่วงหนึ่ง้นะเขาเหมือนกับพยายามปรับสูตรน้ำตาลกดลงไปบ้างนะครับแต่ต้องบอกว่าอาจจะกระทบรสชาตินิดหน่อยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า
โอ คาราบาว เนี่ย
ล่าสุดเขามีจังหวะในการ adjust สูตรปรับขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงให้มันมี
ค่ะ
รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น ถูกปากในอดีตมากเหมือนกับอดีตมากขึ้นก็กลายว่าการที่เขาขยับสูตรเข้ามาเนี่ยแล้วโดนเก็บในของตัวภาษีความหวานเนี่ยก็กลายเป็นว่าโดนหนักขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับดูตามลำดับเนี่ยผมว่า
อืม
CBG อ่ะโดนมากสุดส่วน OSP ก็ไม่ได้เยอะนะครับขณะที่
ไม่แน่ราคาตก
ซัปเป้อย่างที่เราเห็นกันคือเป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในโทนของสุขภาพ ในเนี่ยด้วยภาพรวมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลที่มากมายอยู่แล้วครับในเนี่ย
อ๋อ อืม อืม
ด้วยภาพรวมอาจจะ โดน Impact ไม่ได้เยอะเท่ากับตัวที่มากสุดคือ CBG ครับ
โอเค
ประมาณนี้
ได้ค่ะอ่ะก็หายข้อสงสัยเนาะอ่ะอื่น
ใช่
ตกใจบอกคาราบาวนี่ถล่มแล้วถล่มอีกนะฮะอ่ะ ส่วนเซเป้นี่เครื่องดื่มสุขภาพค่ะคุณทุนต่อไปอ่า สัปดาห์นี้คุณเพชรมองสถานการณ์ตลาดแบบไหนยังไงคะเชิญค่ะ
แน่นอนคือภาพรวมอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยปัจจัยต่างประเทศยังเป็นขาของการกดดันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเรายังคงเห็น สัญญาณของตัวเลขเศรษฐกิจที่ Impact เข้ามาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างวุ่นวายทั้งเรื่องของยังวุ่นวายกลับมาในเรื่องเดิมคือ inflation เป็นปัญหาหลักแล้วก็แก้ไม่ได้สักทีวันดีคืนดีโอเปกจับมือกันคัดการผลิตเพื่อดึงราคาน้ำมันอันนี้คนก็มากลัวแล้วว่า
อืม
inflation ขึ้นอีกวันนึงพอสัญญาณของตัวภาคแรงงานแผ่วคนก็มากลัวอีกแล้วว่าเศรษฐกิจแผ่ว recession ไหมอะไรเงี้ยมัน
อืม
ปัจจัยภายนอกต้องบอกว่าวนเวียนวนไปวนมาทำให้ sentiment การลงทุนยากลำบากแล้วก็ volume การซื้อขายตอนนี้แห้งเหลือแบบ 40,000 ล้านต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆในเนี้ยด้วย
อืม
sentiment ของปัจจัยต่างประเทศต้องบอกว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนัก Index ก็คือ
ค่ะ
ผันผวนอีกช็อตนึงก็อย่างที่ เกริ่นมาข้างต้นนะครับที่พี่ม่อนเกริ่นมาข้างต้นคือเดลต้าอย่างเงี้ยก็ผันผวนเหลือเกินดึงขึ้นไป valuation สูงมากแน่นอนจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทุกคนก็คงคอตามกันว่า ถ้าเข้าสู่ช่วงของการประชุม แตกพาแล้วในอดีตเนี่ยหุ้น Big Cap ที่แตกพามันก็เคยโชว์ทรายหลายอย่างแล้วแหละว่าไล่ขึ้นมาเพื่อแตกพาแล้วก็เริ่มปรับฐานลงเนี่ยความเสี่ยงของตัวเดลต้าก็มีส่วนเหมือนกันอีกช็อตหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าภาพสั้นๆยืน 1,600 ไม่อยู่เนี่ยโมเมนตัมยังไม่ค่อยสวยครับก็อาจจะซึมๆปรับฐานลงมาได้บ้างก็ต้องมาระวังแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือตอนนี้เข้าสู่ช่วงของการประกาศผลประกอบการเดี๋ยวจะไล่เรียงตั้งแต่แบบช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปเลยเนี่ยก่อนจะประกาศเนี่ยแน่นอนนักวิเคราะห์จะเริ่ม ทำ preview แล้วว่าหุ้นตัวนู้นตัวนี้เนี่ยแนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งจะดีหรือไม่ดี เราจะเห็นเริ่มเห็นราคาแบบกระตุกอย่างซัปเป้เราออกมาว่าเรา preview ว่า quarter หนึ่งดี มันก็มีแรงกระตุกขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าอีกหน้าหุ้นอื่นๆเนี่ยถ้าเกิด earnings ออกมาไม่ดีนู่นนี่ก็อาจจะมีจังหวะในการเซอร์ไพรส์กระตุกลงไปก่อนได้บ้างเนี่ยตอนนี้ตลาดอาจจะผันผวนตามการ preview ของผู้ประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของนักวิเคราะห์ต่างๆ ออกมาอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังเล่นยากต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนิดนึง ซึ่งกรอบในโซนนี้ แนวรับที่มีนัยยะสั้นๆก็คือ 1580 นะครับ ถ้าเกิดหลุดก็ต้องยอมรับว่าหลุดไม่สวยแน่ๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเอาให้ดีเนี่ยยังเหลือวันพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยสัญญาณที่จะเอาให้ดีก็คือต้องขึ้นไปยืน 1,600 ให้ได้จะดีมาก แต่ตอนนี้ดู ความอ่อนแรงก็ต้องยอมรับนะครับว่าจะปิดเหนือ 1,600 ก็ยังเหนื่อยสำหรับสัปดาห์นี้เนาะแต่ถ้าเกิดได้ดีต้องยืนให้ได้ครับ ก็อยู่ในความ
อืม
ระมัดระวังแล้วกันเล่นระมัดระวังขึ้นครับ เพราะปัจจัยยังไม่ได้เด่นมากครับ
ค่ะ ได้ได้แต่คนนี้ในตอนนี้ก็คือรอดูสถานการณ์ก่อนเนาะ
ประมาณ ใช่ใช่มอนิเตอร์นิดนึงก่อน
กับ ให้ยืนได้ 1,600ก็ค่อยไล่ไปโอเค
ใช่ จะเกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นครับ
ได้ค่ะแล้ว จะแนะนำแบบไหนอย่างไรคะเชิญค่ะ
หน้าหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมองในเชิงของหุ้นที่ defensive หน่อยหนึ่ง แต่กำไรยังเติบโตนะครับ คือไม่ใช่ defensive เลย แล้วกำไรก็ยังแบบไม่มีพัฒนาการเลยอะไรเงี้ย ผมว่า กลุ่มของตัว ICT น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราดูก่อนหน้านั้นก็คือภาวะการแข่งขันของตัวกลุ่มเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ
อืม
เวลาทำโปรโมชั่นก็ แจกแล้วแจกอีกนู่นนี่ถูกมากนะครับ แต่ตอนนี้เห็นว่าพอผู้เล่น3รายเหลือ2รายเนี่ยโปรโมชั่นดึงขึ้นมาเลยโปรเซสเนี่ยจากเดิมที่สู้ๆกันกันว่าดึงขึ้นมา พอๆกันไม่ได้แตกต่างกันแสดงว่าอันนี้คือภาวะการแข่งขันของการใช้โปรโมชั่นของโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยเขาไม่อยากจะสู้กันแล้วนะครับ ก็จะทำให้
ค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายหรือว่าตามศัพท์เทคนิคของกลุ่มนี้ก็คือ ARPU เนี่ยเทรนของตัว ARPU น่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 2 เป็นต้นไปนะครับในนี้ key นี้ก็เป็น key หนึ่งที่ค่อนข้างดี ก็เลือกเป็น Advance แล้วกันครับ สัญญาณของตัว Advance เนี่ยเรา
อืมใช่ค่ะ
preview งบไตรมาส 1 นะครับ อยู่ที่โซนสักประมาณ 6,800 ล้าน จะปรับตัวขึ้นได้ทั้ง
ค่ะ
QQ Year หลังจากที่ Advance ที่ตามมาเรื่อยๆเนี่ยถอยมาเรื่อยๆครับในช่วงปีที่ผ่านมากำไรเริ่มปรับฐานมาเรื่อยๆแต่เนี่ยแหละสตาร์ทในฝั่งของตัว quarter 1ปีนี้เนี่ยสัญญาณ Advance จะปรับขึ้น 6.5% year on year แล้วก็ 1.5% Q on Q นะครับก็อาจจะเป็นไตรมาสแรกที่ดึงเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่ารายได้ยังกลับขึ้นมาไม่ได้เยอะนะครับแต่จุดที่ดีในช่วงไตรมาส 1เนี่ยคือเรื่องของค่าใช้จ่ายของ Advance เนี่ยลดลงเยอะทำให้ฝั่งของตัวกำไรดูดี
อืม
แล้วก็ผมว่าตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเห็นในช็อตของตัวรายได้ที่นักท่องเที่ยวก็จะเริ่มกลับมาซิมอินเตอร์ก็จะดีขึ้น เงินเฟ้อก็ถอยลงจะทำให้อำนาจในการเติมเงินดีขึ้นด้วย แล้วก็ ท้ายสุดเนี่ยภาวะแข่งขันจะเป็นจุดหนึ่งในการปลดล็อกระยะกลางยาวในนี้ผมว่าโซนนี้ยังเป็นโซนหนึ่งในการตั้งรับตัว Advance ได้อยู่ครับ ตัวมุมมองของตัว
ฮะ
ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราประเมินไปที่ 240 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ 212 นะครับ มี upside อยู่โซนสักประมาณ เกือบเกือบ30 บาทนะครับสำหรับตัว Advance ในโซนนี้ครับ
ค่ะ อืม ก็ หน้าหุ้นมีตัวเดียวใช่ไหมฮะสัปดาห์นี้
ถ้าเกิดคนที่เล่น safe safe แล้วก็ดูอีกตัวหนึ่งก็ได้ในกลุ่มของตัวอสังหาผมว่ากลุ่มอสังหาคือ
อืม อืม
ง่ายสุด PE ไม่สูง ปันผลสูง แล้วก็หาหน้าหุ้นอสังหาที่ยังเติบโตได้ค่อนข้างดี ผมเลือกเป็น AP ครับ สัญญาณของตัว
อืม
Asian Property เนี่ยจะเห็นได้ว่าปีนี้ จะเป็นอีกปีหนึ่งที่กำไรของเขาเนี่ยผมว่าจะไปแตะระดับ 6,000 ล้าน ซึ่ง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใครตาม AP เป็นแฟนพันธุ์แท้ AP มาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาทำกำไรเดินหน้าทำ
ค่ะ
all time high ทุกปี 3 ปีติดแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ 4 ที่เขายังสามารถทำกำไรเติบโต 4 ปีติดต่อกันได้ ซึ่งปีนี้ การรับรู้นะครับในฝั่งของตัวยอดโอนเนี่ยจะเห็นว่ามี 4 โครงการที่เป็นแนวสูงเนี่ยที่เป็นคอนโดเนี่ยก็จะเตรียมค่อยๆ
ค่ะ
รับรู้เรื่อยๆ แล้วก็การเปิดโปรเจกต์ของเขานะครับการรับรู้ pre-sale ของเขาเนี่ยผมว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ขณะที่ valuation เนี่ยตอนนี้ PE ของตัว AP เล่นกันประมาณสัก 6 เท่าต้นๆนะครับขณะที่กลุ่มเนี่ยจริงๆ กลุ่มของอสังหาเนี่ยเล่นกันได้ถึงประมาณสัก 8 เท่าในนี้ก็ต้องบอกว่า PE ไม่สูง ขณะที่ปันผลข้อดีของ AP คือถ้าดูในอดีตนะครับเขาจะจ่ายปันผลเนี่ยปีละ 1 ครั้งนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะจ่ายกันในช่วงต้นเดือนพฤษภา 9 พฤษภาเนี่ยคิดเป็นยิวนะตอนนี้อยู่โซนสักประมาณ 5.3% นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยในนี้ตอบโจทย์คือ กำไร all time high ในปีนี้
อืม
PE 6 เท่ากว่า แล้วก็ปันผลเนี่ย 5 กว่าๆนะครับ ก็ผมว่าสะสมได้ครับโซนนี้สำหรับตัว AP ดูปลอดภัยดีครับ
อืมอ่ะใช่ค่ะคุณเพชรก็ ซื้อหุ้น Advance กับตัว AP ก็ด้วยปัจจัยเรื่องปันผล backup นะถ้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
เออค่ะค่ะอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้ส่วนนักลงทุนเองนะฮะมีคำถามไหมอ่ะ บอกว่าจะไป1,610ใครบอกอ่ะ <laughs> นักลงทุนใครบอก มีคำถามหุ้นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเมกานะฮะมีทุนฝากถามตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วในส่วน YouTube นะฮะตอนนี้เรามอนิเตอร์ไปทั้งสองช่องทางเลยนะคุณเพชรเมกาค่ะมีทุน 44 บาทกัดฟันถือได้ไหมฮะ
เมกาเทรนผมว่าในภาพระยะสั้น
อืม
ยังไม่ค่อยเด่นนะแต่ภาพระยะกลางยาวอาจจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นหุ้นพื้นฐานตัวหนึ่งที่ดีเพียงแต่ว่าสั้นๆผมว่า งบสั้นๆยังไม่เด่นนะครับก็ถ้าเกิด
อืม
กัดฟันถือก็ต้องรออีกนิดนึงครับ ก็ถือได้เพียงแต่ว่าต้องบอกว่าราคาหุ้นอาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยบวกๆเข้ามาในระยะสั้นในการ
อ่า
เร่งดีดกลับขึ้นมานะครับสำหรับตัวเมกา
ค่ะ KCE หุ้นของพี่เพชรพัชเพชรลีใช่ไหมพัชรี แกตามหุ้น KCE ค่ะค่ะ
KCE ต้องบอกอย่างนี้ว่าสัญญาณตัวหน้าหุ้นกลุ่มของตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมว่าไตรมาสหนึ่งไม่เด่นนะครับยังเป็น
ค่ะ อืม
ไตรมาสที่ ปรับฐานอยู่นะครับก็ต้องใช้เวลากับมันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เอาคร่าวๆสัก3ตัวหลักของตัวกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ฮาน่าเนี่ย จะเห็นได้ว่าด้วยความต้องการของตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เขาจะปล่อย product ออกมาเช่นซิลิคอนคาร์ไบด์ที่ลิงก์กับฝั่งของตัว EV เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า demand ของตัว EV รถ EV เนี่ยเขาอาจจะใช้จุดอื่นนะครับก็ทำให้ฝั่งของตัว story ใหม่ของ HANA เนี่ยมันลดทอนลงก็ราคาหุ้นก็ทิ้งลงมา KCE เนี่ยปัญหาของโรงงานใหม่ที่ delay ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยังมีประเด็นเนี่ยเข้ามากดดันอยู่นะครับ operation ก็ยังไม่ได้เต็มที่นักเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ได้เซ็กซี่ในภาพระยะสั้นส่วน Delta อันนี้ชัดเจนคือแม้ว่า Delta จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ มีอนาคตมากๆทั้งฝั่งของตัว Data Center แล้วก็ EV เนี่ยที่ลิงก์กับฝั่งของตัว Product ของเขาเนี่ยเพียงแต่ว่าด้วยราคาที่ ต้องยอมรับว่าแพงมากๆนะครับ <laughs> เลเวลแบบ 1,000 บาทนี่ยังไงก็แล้วแต่แพงสุดๆก็กลายเป็นว่าในช่วงสั้นเก็งแค่ประเด็นแตกพาแล้วก็อดีตคือหุ้นใหญ่หลังแตกพามันจะปรับตัวลงในนี้ก็คงไม่ใช่ในนี้ภาพกลุ่มของตัว IC อิเล็กทรอนิกส์ภาพระยะสั้นผมว่า ยังรอก่อนครับยังรอก่อนครับ
ค่ะก็ไม่ได้บูมเหมือนตอนหลังจากโควิดเนาะก็ยุค
ใช่ใช่ใช่
มัน ก็ขยับลงใครที่เคยได้กินกับเขาก็ ต้องอดกินแหละรอบนี้นะไปกินตัวอื่นนะฮะขอบคุณมากเลยนะคะคุณเพชรค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ลองดูนักทุนในเรื่องราวของรอบของ